สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาดู โครงสร้างบ้าน ที่ผมออกแบบเองนะครับ ก็คือไปดูตามอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็ไปดูแบบมาแล้วก็มาเขียน แบบแล้วก็ทำโครงสร้างเองนะครับก็คือเป็นบ้าน เป็นแบบ A-FAME นะครับก็คือบ้านสามเหลี่ยมนะครับ ที่จะมีขนาดความสูงนะครับก็คือประมาณ6เมตรนะครับใช้เหล็ก 1ท่อนเลยนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปบ้านก็จะเป็นทรง A-FAME นะครับ ลักษณะตัวบ้านนะครับที่ผมขึ้นหน้าจอให้ดูอยู่นี้นะครับก็คือ นะครับเป็น A-FAME ขนาด6คูณ9เมตร20นะครับก็คือความกว้าง6เมตรแล้วก็ยาวไปข้างหลังนะครับ6 9เมตร20นะครับดังนั้นความสูงก็ประมาณนะครับเหล็กเส้นหนึ่งก็อยู่ที่ ประมาณเกือบ6เมตรนะครับก็คือมัน หลบลง60องศาก็จะเหลือประมาณ5เมตร80นะครับที่หน้าจั่วของเขานะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมจะพามาดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับที่ผมทำเองนะครับขุดทั้งหมด12มีทั้งหมด12เสานะครับผมใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบ้าน A-FAME ทรงนี้นะครับผม คิดเองแล้วก็เอามาดัดแปลงทำนะครับที่ จะทำเป็นบ้านสวนนะครับที่อยู่ไร่เรือนตะวันนะครับว่าโครงสร้างเขาจะเป็นยังไงนะครับผมไม่ใช่วิศวกร โยธานะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่างนะครับดังนั้นผมจำมาทำแล้วก็การทำ ก็อาจจะไม่เรียบร้อยเหมือนช่างทั่วไปนะครับช่วงรับช่างรับจ้างนะครับตัวทีนะครับดังนั้นผมจะพามาดูคร่าวๆนะว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับดูตัวเสานะครับ ตัวเสาตัวนี้นะครับผมใช้ขนาด6คูณ6นะครับเป็นเหล็ก ออกมานะครับระวางเพจนะครับ เหล็กคานตัวนี้นะครับเสาตัวนี้หน้า6นะครับ6คูณ6นะครับ เป็นเสาสำเร็จนะครับสูงจากพื้นผมหล่อมา1เมตรนะครับแล้วขุดลงไปประมาณ50เซนติเมตรนะครับเทพื้นเรียบร้อยนะครับใช้ทั้งหมด12เสานะครับ12เสาห่างกัน3เมตรทุกเสานะครับก็จะเป็น6คูณ9เมตร20นะครับ ดังนั้นตัวนี้วางเพจนะผมเชื่อมแล้วนะครับรอยเชื่อมก็อาจจะไม่เรียบร้อยแต่ผมเชื่อมจนกว่าจะพอใจว่ามันอยู่นั่นแหละครับเพราะว่าไม่ใช่ช่างนะครับ ส่วนเหล็กคานนะครับเหล็กคานนะครับที่วางไปตรงนี้นะครับรัดคอเสาตรงนี้นะครับ ผมใช้ขนาด5คูณ2นะครับ5คูณ2นะครับ หนา มิล8นะครับหนา2มิลหรือมิล8เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ จำไม่ได้นะครับ วางไปนะครับ จะเป็นคานลักษณะนะครับ3นะครับ นี่นะครับ วางบนนี้นะครับทีแรกผมเห็นเขาทำวางอยู่บนพื้นกับพื้นครับแต่ผมทำ ยกพื้นขึ้นมาบนเสานะเพื่อที่จะทำบันไดแล้วเดินขึ้นไปนะครับ วางติดกับพื้นอาจจะฝนตกแล้วน้ำเข้ามาผมก็เลย ว่าจะเทปูนทั้งหมดแต่ก็เลยคิดว่า ทำเสาน่าจะง่ายกว่าและประหยัดงบมากกว่านะครับตรงนี้นะครับคาน5คูณ2นะครับจั่วตัวนี้นะครับ จั่วตัวนี้นะครับ จั่วตัวนี้นะครับ ที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ ทรงสามเหลี่ยมขึ้นไปข้างบนนะครับตัวนี้ผมใช้ขนาด4คูณ2หนามิล2นะครับ ใช้ได้หมด10ตัวนะครับ10จั่วนะครับ10จั่วนะครับทำสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับตัดเสร็จเป็นรูปสามเหลี่ยมถึงยกมาวางลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมไม่ทำพื้นก่อนนะครับ ผมทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับดูลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะวางบน ตัวนี้นะครับ ผมจะวางบนคาน5คูณ2นะเห็นไหมครับเหล็ก ตัวเหล็ก4คูณ2ตัวนี้หนาประมาณมิล8ถึง2มิลครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นมิล2นะครับตัวนี้จะเป็น มิล8หรือ2มิลนะครับเพราะว่าจะไว้วางพื้นนะครับ วางบนนะครับทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับด้านเท่าแล้วก็มาวางบน คานนะครับ ที่เหล็ก5คูณ2นะครับวางจนครบ10เส้นนะครับมันก็จะได้ส่งสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ออกมานะครับ นั้นแต่ตัวนี้ผมวางระยะห่างเท่าไหร่นะครับตอนนี้จั่วตัวนี้นะครับ ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตหรือทั่วไปเขาใช้เหล็ก หน้า3คูณนิ้วครึ่งนะครับทีนี้แต่ผมใช้4คูณ2ผมเลยวางห่างนิดนึงก็คือวางห่างระยะห่างจาก จั่วตัวแรกไปตัวนี้นะครับ1.20 เมตรแต่พื้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอา4คูณ2หนา2มิลนะครับมาวางครึ่งอีกนะครับก็คือ จาก120ก็จะเหลือ60นะครับแล้วก็จะมีเหล็กหน้า2ซอยพื้นอีกต่างหากนะครับ ซอยระหว่างตัวนี้นึกออกนะครับก็คือวางตรงนี้ก่อนแล้วก็มาวางตรงนี้อีก60ตัวนี้อีกก็จะเป็นระยะห่างเหล็กพื้นตรงนี้ก็คือจะห่าง60นะครับห่าง60 60 60ไปเรื่อยนะครับ60ก็จะมาวางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเอาเหล็ก2คูณ2นะครับหนามิล8นะครับมาซอยตรงกลางนะครับมาซอยเพื่อที่จะรับลูกพื้นนะครับที่จะวางเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับก็จะเสร็จ สำหรับพื้นนะครับ ส่วนตัวจั่วนี้นะครับตัวจั่วด้านบนนะครับผมก็จะใช้ ตัวเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ2คูณนิ้วนะครับ2คูณนิ้วนะครับมาทำเป็นแปรนะครับตัวนี้คือผมจับไว้เฉยนะครับจับไว้เพื่อความหนาแน่น นะครับตรงนี้ผมจะเอามาทำวางห่างเมตรหนึ่งห่างเมตรหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปลายยอดของเขานะครับก็จะเป็นโครงแปรส่วนข้างในที่จะวางพื้น ที่จะปิดผนังนะครับผมจะใช้ไม้อัดนะครับไม้อัด OSB อะไรประมาณสักอย่างนี้แหละที่เป็นไม้อัดที่เขาตกแต่งภายในนะครับผมก็จะมาใช้ เหล็ก2คูณ1เหมือนกันมาซอยเหมือนกันครับแล้วก็วาง เป็นพื้นเข้าไปนะครับเป็นพื้นผนังเข้าไปนะครับนี่คือโครงสร้างของ บ้าน A-FAME ขนาด6คูณ9นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูคร่าวๆนะครับพาดูด้านนี้นะครับ บางต้นไม้นิดนึงนะครับเดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ต้องตัดออกนะครับเพราะอยู่หน้าบ้าน อ่ะถ้ามองด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ เขาจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับขึ้นไปเท่ากัน เลยนะครับ สูงเท่ากัน พื้นนะครับระเบียงออกมา1.20 เมตรนะครับ ออกมา1.20 เมตรที่จะเห็นนะครับ ระดับนะครับได้ระดับทุกต้นนะครับที่ผมทำนะครับเอาสายยางจับระดับนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับเป็น4 คูณ 2นะครับ เหล็กที่ใช้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเป็นเหล็กราคาประหยัด ผมใช้คำนี้ว่าเป็นเหล็กราคาประหยัดเพราะอะไรนะครับ ผมไม่ใช้เหล็กเกรด B นะครับ อย่างเช่น เหล็กตัวนี้นะครับ ขนาด5คูณ2ตัวเนี้ย5คูณ2นะครับ หนาประมาณ2มิลนะครับ ราคาอยู่พันขึ้นนะครับพันขึ้นนะครับ 1,300 1,400นะครับ ราคาประมาณนั้นนะครับ ต่อเส้นนะครับ ต่อเส้น 6 เมตร ดังนั้นแต่ผมไปซื้อเหล็กเกรด B นะครับ มีความหนาเหมือนกันนะครับ หนามากเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ หนานะครับ ราคาอยู่ที่ ประมาณเส้นละ700นั้นถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับ ผมใช้เหล็กเกรด B ทั้งหมดนะครับนี่ครับเหล็กเกรด B ทั้งหมดที่จะเป็นจุดสีแดงนะครับที่เขาบอก ตัวนี้ก็เป็นเกรด B นะครับ ถ้าตามโกบอนนะครับ หรือตามร้านค้าเหล็กทั่วไปนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 700-800นะครับ 900 แต่ผมซื้อมาเหล็กเกรด B เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ตัวเส้นนี้นะครับ ที่ทำจั่วนี่ครับ มิล2นะครับ อยู่ที่440 450 บาทต่อเส้นนะครับ นั้นประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวหนานะครับ ตัวหนาเนี่ย ที่มีเห็นรอยต่อนะครับเนี่ยเป็นรอยต่อนะครับ แต่เขาหนา2มิลนะครับดังนั้นทำเป็นรองพื้นได้เลย เป็นพื้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ใช้เป็นเหล็กเกรด B เหมือนกันนะครับเหล็กเกรด B ถ้าหนาเนี่ยมันจะเส้นละ900กว่าบาทถึงเกือบ 1,000 นะครับแต่นั้นแต่ผมซื้อ อยู่ที่เส้นละ500เป็นเหล็กเกรด B นะครับ ดังนั้นผมซื้อเหมามาเลยเป็นมัดนะครับ เป็นมัดมาเลยนะครับร้านค้าเหล็กเป็นมัดมัดละ20 เส้น ผมก็ไปเหมาเข้ามานะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็พาดูโครงสร้างคร่าวๆของบ้าน A-FAME นะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาชมอีกครั้งหนึ่งครับ อัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ